แพรวาก็คือ แพรแปลว่าผ้าที่ยังไม่ผ่านการตัดเย็บนั่นเองนะคะคำว่าวาก็คือความยาวหนึ่งช่วงแขน ดังนั้นแพรวาก็แปลว่าผ้าที่ยังไม่ตัดที่มีความยาวหนึ่งช่วงแขนแอบวันนี้แม่ค้าเอาผ้าแพรวาที่ยังไม่ตัดมานำเสนอให้กับคุณคุณนะคะ วันนี้นะคะจะบอกว่าผ้าที่เอามาเนี่ยมีแต่สีสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะคุณเห็นแล้วก็ชอบชอบนะคะ เอาใจใครที่อยากจะเอาไปดีไซน์เองออกแบบเองแบบเลิศๆหรูๆในสไตล์ของคุณนะคะอ่าเรามาทำความรู้จักผ้าแพรวาแบบคร่าวๆกันก่อนนะคะ ผ้าแพรวาเนี่ยอ่าคุณก็รู้อยู่แล้วว่าลักษณะเด่นของเขาก็คือลายเขาจะมีความสวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นลายของทางชาวภูไทยอยู่แถบจังหวัดกาฬสินธุ์ทีนี้ ด้วยความเด่นของลายเนี่ยเราเอามาทำเอามาทอในอุตสาหกรรมโรงงานนะคะ ดังนั้นราคามันก็จะถูกลงนะคะ คุณสามารถจับต้องได้แบบสบายๆกระเป๋าเลยนะคะ แต่ว่ายังคงความสวยงามของลายแพรวาไว้อยู่นะคะ เรามีมาหลากสีมากๆเลยนะคะ ขนาดของผ้าต้องบอกก่อนนะคะ ขนาดของผ้าเนี่ยหน้ากว้างกว้างแบบนี้เลยก็คือเมตรแปดสิบเซนนะคะ ส่วนยาวแนวดิ่งแบบนี้หนึ่งเมตรนะคะ มีให้เลือกแบบเยอะเยอะสีเหมือนกันนะคะ ถ้าคุณชอบที่จะเอาไปตัดเย็บเองนะแนะนำเลยนะคะอ่าแล้วบอกลักษณะของผ้าผ้าก็มีความนิ่มนะคะ แต่ไม่ถึงขั้นว่านิ่มพริ้วทิ้งตัว แต่มีความนิ่มอยู่ทรงอยู่ตัว ซึ่งเหมาะที่จะไปตัดเป็นผ้าถุงชุดเดรสหรือว่าชุดแสกเนี่ยได้เลย หรือว่าบางคนเอาไปตัดเสื้อคลุมก็สวยเลิศนะคะคุณเป็นงานทอนะคะ เป็นงานทอด้วยเครื่องหรือว่าทอจากโรงงานนั่นเองนะคะ ราคาจึงถูก ดังนั้นเดี๋ยวบอกราคาเลย ราคารุ่นนี้นะคะหนึ่งผืน อยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบ ค่ะ ถ้าเก็บปลายทาง สี่ร้อยหกสิบ แต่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 ถ้าคุณรับสองผืนนะคะสองผืนแปดร้อยนะคะ ราคาสองผืนแปดร้อยเก็บปลายทางแปดร้อยสี่สิบ ถ้าชอบรีบๆเลยนะคะ สินค้าเรามีจำกัดนะคะ มีไม่เยอะ ถ้าใครอยากจะได้ไปสวยๆ ไปตัดชุดก็โอเคเลยนะคะ เลือกดูภาพนิ่งภาพสไลด์ต่อได้เลย ถ้าชอบก็ทักมาที่ช่องทางด้านล่างนี้นะคะ โอ๊ย ก่อนไปเดี๋ยวบอกก่อน เนี่ยเนี่ยอยากจะโชว์สีอะมันเยอะนะเนี่ยเนี่ยให้โชว์ให้เห็นสีแบบ ให้เห็นก่อนที่จะไปดูภาพนิ่ง นี่ก็สวย นี่ก็สวย และยังมีอีกหลากหลายสี ดูภาพนิ่ง ภาพสไลด์ได้เลยค่ะ ไปแล้ว